ใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ หมอแบงค์จะรวบรวมประสบการณ์ 10 ปีของหมอแบงค์มาย่อให้เหลือ 5 ข้อง่ายๆนะครับ ให้คุณสามารถปฏิบัติตัวได้เลย สามารถลดค่าเบาหวานได้ ดีไม่ดีนะครับ สามารถลดยาเบาหวานได้ด้วยนะครับ เหมือนกับพี่ท่านนี้ครับ เจาะน้ำตาลปลายนิ้วไปเนี่ยได้ 174 นะครับ ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำเนี่ยไป 2 สัปดาห์เท่านั้นเอง เหลือน้ำตาลเพียง 112 เท่านั้นครับ แต่ที่คุณสังเกตได้ก็คือเขากินครบ 3 มื้อแบบมีความสุข เห็นไหมครับ ไม่ต้องตัดอะไรออกจากชีวิตเลยนะครับ คนที่ 2 ครับ ลดน้ำตาลปลายนิ้วจาก 150 จนเหลือ 86 จนแพทย์ประจำตัวที่เขาไป follow up อยู่เนี่ยลดยาเบาหวานให้นะครับ ตอนนี้แฮปปี้มากๆนะครับ คราวนี้ครับก่อนที่เราจะไปถึงข้อปฏิบัติตัว 5 ข้อนั้นเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าเบาหวานที่คุณเป็นเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เบาหวานที่คนไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับมีแค่ 2 ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือเบาหวานชนิดที่ 1 กับเบาหวานชนิดที่ 2 คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ครับ แต่ไม่ต้องห่วงสูตรนี้นะครับ จะช่วยคุณสามารถลดยาเบาหวานได้ทั้งชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 ครับ เนื่องจากว่าสูตรการกินหมอแบงค์เนี่ยจะทำให้เซลล์ของคุณครับกลับมาตอบสนองกับอินซูลินได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ภาวะดื้ออินซูลินของคุณจะลดลงครับ ยาที่คุณเคยใช้ก็จะสามารถลดปริมาณลงได้แบบอัตโนมัติ โอเคไหมครับ ข้อแรกนะครับให้คุณปฏิบัติตัวแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวกินชนิดไหนอยู่นะครับ กินอาหารชนิดไหนอยู่ไม่ต้องกังวลนะ รวบมื้อเข้าหาด้วยกันครับ จบเป็นมื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกกิน 3 มื้อ ก็ให้กิน 3 มื้อ เช้า กลางวัน เย็น อะไรที่มีพลังงานเอาไว้รวบมื้อแบบนี้ให้จบภายใน 3 ก้อนนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแล้วสูตรนี้จะเร็วกว่า ให้รวบมื้อเหลือ 2 มื้อครับ ก่อนเที่ยง 1 มื้อครับ แล้วก็ก่อน 6 โมงเย็น 1 มื้อ นอกมื้อเราไม่กินอย่างอื่นเลยนะ นอกจากน้ำเปล่าแบบนี้ครับ พอจบทุกอย่างในมื้อครับ ร่างกายคุณจะจัดสรรพลังงานได้เก่งครับ ยาเบาหวานคุณเนี่ยก็จะเลื่อนไปตรงกับมื้ออาหารเนาะ พอกินเข้าไปปุ๊บ พอกินยาเบาหวาน เซลล์คุณก็จะเรียนรู้แล้วว่า อ๋อ ช่วงนี้อาหารเข้ามานะ ให้นำเข้าสู่เซลล์ไปใช้เป็นพลังงานนะครับ ช่วงไหนที่คุณไม่ได้กิน เซลล์เขาก็จะเรียนรู้แล้วครับว่า อ๋อ ช่วงนี้เป็นช่วงใช้พลังงานนะ เป็นการดีท็อกซ์เบาหวาน ดีท็อกซ์ภาวะดื้ออินซูลิน เพราะฉะนั้นให้คุณรวบมื้อเข้ามาก่อน โอเคไหม ไม่กินนอกมื้อ นี่คือข้อแรกครับ ข้อที่ 2 ครับ ให้คุณกินผลไม้เข้าไปก่อนมื้ออาหาร 5 ชิ้นครับ อย่างน้อยๆ 10 นาทีครับ เทคนิคนี้นะครับ แตกต่างจากทุกสูตรที่คุณเคยเรียนมาใช่ไหม คุณจะเข้าใจว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องอดข้าว จะต้องอดผลไม้จริงไหมครับ แต่สูตรนี้ไม่ใช่เลยครับ ให้คุณเลือกผลไม้เข้าไปก่อน เอาชนิดที่คุณชอบนะ หมอแบงค์ไม่สนใจว่าหวานมากหวานน้อยนะครับ อย่างน้อยๆ 5 ชิ้น มากกว่า 5 ชิ้นได้ ก่อนมื้ออาหาร 10 นาที ลองกินเข้าไปก่อนครับ เทคนิคนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยอิ่มถึงสมองครับ และหลังมื้ออาหารหรือว่าระหว่างมื้ออาหารคุณจะไม่ตะบะแตกไปกินขนมครับ พอคุณไม่ไปกินขนมเป็นไงครับ การตอบสนองต่ออินซูลินของคุณจะดีขึ้นครับ แม้ว่าคุณจะกินผลไม้เข้าไป ลองดูนะ แตงโมหวานๆ กล้วยหวานๆ กินเข้าไปก่อนอย่างน้อยๆ 5 ชิ้น แล้วค่อยไปกินอาหารมื้อหลัก ทำแบบนี้ทั้ง 2 มื้อ โอเคไหมครับ ข้อที่3นะครับ ให้คุณเปลี่ยนเมนูเส้นนะครับ ไม่ว่าเส้นอะไรก็ตามเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่เส้นขนมจีนนะครับ หรือแม้แต่ข้าวขาวเนี่ยให้กลายเป็นข้าวกล้องก่อน เป็นสีไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับ หุงให้นิ่มครับ ใส่น้ำเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ข้าวกล้องเป็นหลักนะครับ พอเปลี่ยนแบบนี้ครับ เซลล์คุณจะเริ่มเรียนรู้ครับว่าน้ำตาลที่ค่อยๆขึ้นจากข้าวกล้องเนี่ยไม่ได้อันตรายนะครับ เหมือนกับพวกอาหารแปรรูป อย่างเช่นขนมปังพวกนี้เขากินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลพุ่งขึ้น พอเซลล์คุณเริ่มเรียนรู้แบบนี้ครับ เขาจะจัดสรรพลังงานได้ดีครับ จะเริ่มเอาน้ำตาลเข้าเซลล์ได้ จะสามารถเริ่มทำลายน้ำตาลส่วนเกินออกไปได้นะครับ ลองเปลี่ยนในมื้ออาหารของคุณเป็นข้าวกล้องก่อน สีไหนก็ได้นะครับ ข้อที่4ครับ ข้าวกล้องกินกับอะไรนะครับ กินกับที่ไม่ใช้น้ำมันนะครับ เมนูที่ทำด้วยการผัดการทอดนะครับ ให้คุณนำออกเลยครับ เพราะน้ำมันเนี่ยเขาจะไปแทรกซึมในเซลล์ของคุณครับ ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจนะว่าน้ำมันชนิดไหนดีกับสุขภาพนะครับ เอาน้ำมันออกไปก่อนนะครับ ลดน้ำมันได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบกินเมนูผัด ให้ใช้กระเทียมผัดกับน้ำนะครับ แทนน้ำมันไปเลย หรือกินเมนูต้มนึ่งตุ๋นนะครับ พอน้ำมันลดปุ๊บเดี๋ยวน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดตามลงมานะครับ ข้อถัดมาครับ ให้คุณเปลี่ยนเนื้อสัตว์ในมื้ออาหารของคุณนะครับ ให้กลายเป็นเห็ด เป็นเต้าหู้ เป็นถั่ว เป็นหลักนะครับ เพราะในเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ครับ เขาจะมีไขมันแทรกแบบนี้ครับ เมื่อคุณเปลี่ยนเป็นเห็ด เป็นเต้าหู้นะครับ โปรตีนคุณจะได้แบบคุณภาพดีครับ แถมไม่มีไขมันไปแทรกในเซลล์ของคุณ เซลล์ของคุณจะตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย ให้คุณเริ่มออกมาเดินขยับตัวมากยิ่งขึ้นครับ ทุกครั้งที่คุณเดินเป็นการดีท็อกซ์ความดื้ออินซูลินออกครับ ทุกครั้งที่คุณนั่งเฉยๆนะครับ อันนี้จะทำให้เซลล์ดื้ออินซูลิน ดังนั้นให้คุณเริ่มมาเดินมาออกกำลังกายนะครับ ทำเท่าที่ได้ ทำเท่าที่ไหว อย่าหนักอย่าหักโหมเกินไปครับ เดี๋ยวเซลล์ของคุณเนี่ยจะกลับมากินน้ำตาลได้เก่งขึ้น ภาวะดื้ออินซูลินหายไปครับ คุณหมอที่ดูแลคุณจะลดยาให้คุณแบบอัตโนมัตินะครับ เคสสุดท้ายครับ หมออยากแนะนำให้รู้จักพี่ท่านนี้ครับ พี่ท่านนี้เนี่ยชื่อพี่ตุ๊กนะครับ หมอขออนุญาตเขามาแล้วนะครับ ก่อนเจอหมอแบงค์นะครับ เขาเนี่ยเจอภาวะดื้ออินซูลิน และเป็นเบาหวานชนิดที่2นะครับ จนไปตรวจเนี่ย ได้ยาเบาหวานมาแล้วคุณหมอสั่งจ่ายยาเบาหวานมา น้ำตาลสะสมนะครับพุ่งไปสูงถึง 13.3 นะครับเยอะไหมครับเยอะสุดๆนะจนได้ยามาแล้ว เขาเนี่ยตั้งเป้าครับว่าฉันจะหายเบาหวานฉันจะไม่อยากกินยาเบาหวานจะต้องหาย ก็เลยมาเรียนรู้นะครับสมัครมาเรียนคลาสหายเบาหวานนะครับด้วยอาหารต้นทางนะครับปรากฏว่า3 เดือนเท่านั้นครับชีวิตพี่ตุ๊กเปลี่ยนไปเลยครับหุ่นได้แบบนี้ครับแล้วน้ำตาลสะสมที่เคยถึง 13.3 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับตอนนี้เหลือ 5.3 แล้วก็เหวี่ยงอยู่ประมาณเนี้ย 5.1 ถึง 5.6 เป็นคนที่หายเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับมาเกือบ2 ปีแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจริงจังและว่าฉันจะต้องหายเบาหวานจะต้องลดยาได้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เบาหวานกลับมาเป็นซ้ำรอบที่2นะครับอยากมีความรู้เชิงลึกที่สามารถปฏิบัติตัวได้อย่างมีความสุขเข้างานสังคมได้นะครับใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานได้หมอแบงค์ขอแนะนำคลาสเรียนนี้เลยครับคลาสลดยาเบาหวานด้วยอาหารต้นทางนะครับในคลาสเนี่ยคุณจะได้บทเรียนมากมายเกี่ยวกับเบาหวานแล้วก็โรคเสื่อมอื่นๆนะครับคุณจะได้ฟังคนสำเร็จครับรวมถึงพี่ตุ๊กด้วยเขาจะมาแชร์ครับว่าการจะปฏิบัติตัวจากศูนย์จนถึงหายเนี่ยทำอย่างไรนะครับซึ่งมีรุ่นพี่เราหลายคนมากๆครับหายจากเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับชื่อว่าครูมนนะครับก่อนหน้านี้ก็ถูกจำกัดข้าวจำกัดผลไม้นะครับปัจจุบันเนี่ยคุณครูอนุบาลท่านนี้เนี่ยก็ลดน้ำหนักมา8กิโลแล้วแล้วก็หายเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญเลยคลาสเรียนนี้นะครับคุณสามารถถามคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับตัวคุณเองเกี่ยวกับบทเรียนเกี่ยวกับความสับสนทางด้านโภชนาการกับหมอแบงค์ได้โดยตรงนะครับซึ่งหมอแบงค์จะมาตอบให้คุณเฉพาะในคลาสนี้ครับถ้าใครสนใจคลาสเรียนนี้นะครับพิมพ์คำว่าลดยานะครับส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวน้องแอดมินครับจะส่งข้อมูลให้คุณได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor